สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะชวนทุกคนมาพูดกันถึงหนังสือเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะ ใครที่อยากอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเหมือนประวัติของวิชาชีพพยาบาลเล่มนี้คือเหมาะมาก นั่นก็คือสยามโมเดิร์นเกิร์ลนั่นเองทาดานี่เลยนะคะ ต้องบอกว่ามันน่ารักมาก สีมันสวยมากทุกคน นี่คือปกนอกเดี๋ยวให้ดูปกใน แกะก่อน อึบ ชมพูบ้องแบวมาก เห็นปะแต่ว่าเนื้อหาไม่เบาเลยนะคะทุกคน เนื้อหาเนี่ยก็จะมีการพูดถึงนะคะว่าแบบประวัติศาสตร์ของนางพยาบาลแล้วก็นางผดุงครรภ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน หรือว่าโรงเรียนที่เขาสร้างเอาไว้สำหรับนางผดุงครรภ์เนี่ย มีขึ้นเมื่อไหร่ ใครจบรุ่นไหนบ้าง สามารถอ่านได้ในเล่มนี้เลย ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจเพราะว่าเราไม่เคยรู้ว่ากว่าเราจะเป็นนางพยาบาลได้อะมันต้อง ผ่านการฝึกฝนมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าโรงพยาบาลแห่งแรกที่สร้างคือโรงพยาบาลไหน ก็มีในเล่มนี้ด้วยนะทุกคน นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีเรื่องของการพูดถึงชนชั้นของนางพยาบาล พูดถึงบทบาทของนางพยาบาลกับการเป็นข้าราชการด้วยนะคะ ก็ทุกคนสามารถไปอ่านเนื้อหาอันเข้มข้นนี้ได้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้เลย แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีการพูดถึงว่าผู้หญิงอะที่เป็นพยาบาลในยุคสมัยก่อนนะคะ เขาจะเป็นพยาบาลกันอย่างต่ำแบบสูงสุดก็ประมาณ 3 ปีนะคะ 2-3 ปี แล้วก็จะลาออกเพื่อที่จะไปแต่งงานไปมีลูกไปทำหน้าที่ใหม่ก็คือเป็นบทบาทของภรรยาที่ดีแล้วก็เป็นแม่ที่ดีนะคะ ก็อันนี้ก็ไปหาอ่านได้ว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นขึ้นมานะคะ เราก็คิดว่าเป็นหนังสือที่พูดถึงวิชาชีพพยาบาลเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจเลย ที่เรารู้สึกว่ามันทรหดมากเลยกับการเป็นพยาบาลในสมัยก่อนนะคะ ก็คือมันไม่สามารถที่จะต้มน้ำแล้วก็เอามาล้างฆ่าเชื้อใดๆได้ทันทีใช่ไหม เขาก็ต้องยกจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน เพราะว่าอุปกรณ์มันอยู่ที่ชั้น2 และด้วยความที่มันคือน้ำร้อนอะพอเอาขึ้นมามันก็ไม่ร้อนจัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นวิถีที่เราเข้าใจว่าเฮ้ยเมื่อก่อนกว่าจะมีแบบโรงพยาบาลที่แบบมันมีน้ำฆ่าเชื้อ มันต้องไปซักผ้าอยู่ที่ริมคลองมาตากกว่าจะมีวิวัฒนาการที่มันทันสมัยอะค่ะ มันทรหดมากๆ ซึ่งทุกคนอะสามารถไปหาอ่านได้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ต้องบอกว่า มันดีมาก มันคือหนังสือประวัติศาสตร์ที่ดีมากๆ แล้วก็มีรูปแบบให้ดูตลอดเป็นระยะระยะเลยนี่เป็นตัวอย่างนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะคะทุกคน ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ใครที่อยาก รู้หนังสือเกี่ยวกับประเภทไหนนะคะ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็ถ้าแก้วมีอะไรก็ได้อ่านแล้วก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ต้องบอกว่าทุกเล่มที่แก้วหยิบมาพูดในทุกคลิปอะค่ะ ก็คืออ่านเองหมดแล้วจริงๆ นั่นเองค่ะ ก็ยังไงคลิปหน้าจะมีอะไรนะคะ มารีวิวหรือมาบอกต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน วันนี้เจอกันแค่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย